สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสิริมาจิรธนาศักดิ์ค่ะ เป็นที่ปรึกษาบริษัท อี วาย หรือ Ernst and Young นะคะ ก็จะมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะก่อนอื่นขอเอ่อยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่งานสัมมนาในหัวข้อ ที ซี เอฟ ดี Checklist Climate Scenario Analysis and Risk Management Application สำหรับธนาคารหรือสถาบันการเงินค่ะ โดยงานสัมมนาในวันนี้ค่ะเราเราก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงด้วยกัน โดยในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับการนำ ที ซี เอฟ ดี Checklist เนี่ยไปปฏิบัติ และในช่วงบ่ายค่ะ เราก็จะมีการบรรยายที่เจาะลึกเกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยง หรือว่า Risk Management ในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็การวิเคราะห์ Climate Scenario ค่ะ งานสัมมนาในวันนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทย และรัฐบาลสหราชนา ราชอาณาจักรภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า ASEAN Low Carbon Energy Program ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมการลดปริมาณในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยการใช้พลังงานหมุนเวียน การเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน แล้วก็การส่งเสริมเศรษฐกิจและตลาดทุน ให้มีเงินทุนไหลเวียนในกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปริมาณของก๊าซเรือนกระจกค่ะ ซึ่งรวมถึงงานสัมมนาในวันนี้ด้วยนะคะ ที่เราต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในตลาดทุนเนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็เกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลตาม ที ซี เอฟ ดี มากขึ้น โดย อี วาย ร่วมกับบริษัท Carbon Trust ค่ะ เป็นที่ปรึกษาร่วมกันให้กับโครงการ ASEAN Low Carbon Energy Program นี้ค่ะ สำหรับผู้บรรยายในช่วงเช้านี้นะคะ ก็จะเป็นคณะทำงานจากทาง อี วาย ประเทศไทย ประกอบไปด้วย หนึ่ง คุณนิธาวันเจริญพรค่ะ เป็นหุ้นส่วนสายงานให้คำปรึกษาด้านกลยุทธ์และธุรกรรมค่ะ สอง คุณวิไลพรค่ะ ก็จะเป็นที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ แล้วก็ ท่านที่สามนะคะ คุณณัฐพล วัสสมิทธิ์ผู้จัดการอาวุโสส่วนงานให้คำปรึกษาด้านความยั่งยืน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ และท่านที่สี่ คุณชัยพล ประยูรศิลป์ค่ะ ส่วนงานผู้จัดการส่วนงานให้คำปรึกษาด้านความยั่งยืน และก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราก็ยังได้รับเกียรติจากดรวิชัย ณรงค์วณิชผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการแผนกบริหารความเสี่ยง แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลจากธนาคารกสิกรไทยหรือ เค แบงก์ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดทำรายงานด้านความยั่งยืน แล้วก็ Climate Change ของ เค แบงก์ ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับรายการในช่วงเช้านี้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวเปิดต้อนรับ แล้วก็ ผู้แทนจากโดยผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้แทนจากสหราชอาณาจักรค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะบรรยายภาพรวมของ ที ซี เอฟ ดี กันค่ะ ในลำดับถัดไปก็จะเป็นการบรรยายแนวทางการปฏิบัติตาม ที ซี เอฟ ดี Checklist โดยเราจะบรรยายกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยควรจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนใดบ้าง แล้วก็ Checklist ของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด เก้า ขั้นตอนด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็จะไปพักเบรกกันค่ะ แล้วก็การพักเบรกจะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากกลับมาจากเบรกค่ะ เราก็จะมาฟังการแชร์ประสบการณ์จากธนาคารกสิกรไทย ซึ่งจะบรรยายโดยดรวิชัยกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะให้ทุกท่านร่วมกันรับประทานอาหารกลางวันโดยที่โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะได้จัดเตรียมอาหารกลางวันไว้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยคาดว่าการงานสัมมนาในช่วงเช้าเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ สำหรับการบรรยายในช่วงบ่ายนะคะเราก็จะมีการบรรยายในสามหัวข้อหลักที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยข้อมูลตาม ที ซี เอฟ ดี ค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง การกำหนดทิศทางแล้วก็กรอบสำหรับการเปิดเผยข้อมูลการจัดการความเสี่ยงสำหรับสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารและในหัวข้อสุดท้ายค่ะเราก็จะพูดถึงการวิเคราะห์ Climate scenario ค่ะ ซึ่งหากระหว่างการบรรยายหากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆระหว่างการบรรยายเนี่ยก็แนะนำให้จดโน้ตเอาไว้ก่อนโดยเราจะรวบรวมทุกๆคำถามของท่านไว้แล้วก็จะตอบในช่วงเช้าเอ่อในช่วงท้ายเป็น คิว แอนด์ เอ session ก่อนที่จะไปพักเบรกกันค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะก็ขอเรียนเชิญผอ.สิริพิมพ์วิมลเฉลาค่ะผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์สถาบันการเงินกล่าวเปิดงานสัมมนาในวันนี้ค่ะ
นะคะคราวนี้ก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ทราบอยู่ว่าในการที่จะขับขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยคงต้องทำควบคู่กับการพัฒนาความรู้แล้วก็ทักษะของบุคลากรในภาคการเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งบุคลากรของสถาบันการเงินเองแล้วก็บุคลากรของผู้กำกับดูแลอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเองด้วยนะคะก็ ในวันนี้เองก็เลยอยากจะขอขอบคุณอีกครั้งนะคะผู้เชี่ยวชาญ ของ อี วาย ที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็ผู้แทนจาก ทางธนาคารกสิกรนะคะที่มีประสบการณ์ในการเปิดเผยข้อมูลที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับพวกเรานะคะก็ท้ายสุดนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการเตรียมการในการเปิดเผยข้อมูลของสถาบันการเงินต่อไปค่ะก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ
ขอขอบคุณผอ.สิริพิมพ์ในการกล่าวเปิดงานด้วยนะคะ ในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้แทนจากรัฐบาลอังกฤษค่ะ คุณรัสเซลมาร์ชซึ่งจะเป็นตัวแทนจากทาง อี วาย สิงคโปร์นะคะ มาเป็นตัวแทนในการกล่าวเปิดงานกิจกรรมในวันนี้ค่ะ Please give a warm welcome to Russell for an opening uh, remark.
Thank you, everybody. Good morning, um, ladies and gentlemen, colleagues from Bank of Thailand, um, E Y, and other guests. Um, so my name is Russell Marsh, as you can see, um, and I'm a part, associate partner at E Y in Singapore. Apologies from the um, British Embassy uh, here, um, that they were unable to be here to open today's session. They would have loved to have been here, but for, for various reasons have been unable to, to attend. But it's my pleasure to open, open this workshop. Um, As you may be aware, this workshop is one of a number we've been working on with the Bank of Thailand through what is called the ASEAN Low Carbon Energy Programme, which is a program funded by the U K government that E Y is delivering alongside other, other partners. We've been working on this program now for over three years. We started in, in two thousand nineteen, and sadly, the program is coming to an end this year. Um, This is actually not only, this, well, this is the first event we've done in person with the Bank of Thailand. It's also the last event we'll be doing in person with the Bank of Thailand under the program, unfortunately. It's also the last event of the program across the region. Um, I was in the Philippines earlier this week doing a similar event there, which was the last event we're doing in the Philippines, but this is the last event we're doing um, in Thailand and for the program. And I was reflecting with colleagues from E Y earlier that the first event the program did was in Bangkok. Um, it was with the S E C on a, we did a workshop on green bonds back in twenty nineteen. So there's a nice symmetry to the fact that we started the program in Thailand and we're ending the program um, in, in Thailand. So I'm really pleased to be here today to open uh, today's workshop. I mean, as All of you here in the room, because you're here, will, will know that no, climate change and the impact on the financial sector is becoming a key, a cornerstone of a number of governments across, across the world. I mean, interestingly, uh, you know, COP twenty-six last year, something like ninety percent of the world's economies, including Thailand, are now subject to some form of net zero commitment. And that commitment was confirmed recently at the COP twenty-seven uh, conference last month. So more and more companies are now being asked to report in line with the T C F D recommendations. And according to a T C F D report published this year, of the hundred largest comp- companies listed globally, ninety-two support the T C F D and now report in line with the T C F D recommendations. So it's clear that the issue of how climate change impacts the financial sector is well accepted globally. And it's clear from the support the Bank of Thailand and the work Bank of Thailand do that in Thailand, Bank of Thailand realise the impact that climate change can have on uh, the financial sector. And the work we've been doing with them over the last few years is to help them and you understand what that means and what the tools are you can use to help understand how climate change will impact on um, your operations. And as, we, as we've said, T C F D is becoming the preeminent framework for which, which financial institutions and other large companies are being asked to disclose information uh, related to their climate change performance. In the U K now, as of, as of April this year, all list, public listed companies and large private companies are now required by law to disclose climate information. And Bank of Thailand is now is, is um, excuse me, uh, working with many of the financial institutions and expressed their support for the work that's going on through what's called the Task Force for Climate-Related Financial Disclosure. We know it's difficult. Um, if you've not, if you've not um, engaged with T C F D before, whilst sort of disclosure and environmental disclosure, sustainability disclosure is not necessarily new, climate change disclosure and some of the things that T C F D is asking people to do, it particularly in relation to climate risk analysis and scenario analysis, are new, and we know that can be quite difficult and complex for institutions to understand. So that's what we hope this workshop, alongside the others we've delivered over the last few years, will, be, will help you as the financial institutions in Thailand understand how you can start down that pathway. Um, and as you've heard and you've seen from the agenda, we're gonna cover two things today. The first will be looking through a, the T C F D checklist that we've developed today to help give some guidance to financial institutions about how they can start along that journey Of disclosing information that aligns with the T C F D recommendations. And then this afternoon, talking in detail about climate scenario analysis um, and climate risk analysis, which, which are two elements of T C F D, and from my point of view, are probably the hardest ones for people to, to understand because, again, they are quite new, and understanding particularly how you can pick particular climate scenarios can be quite challenging. So I hope you have a useful session today. Um, and I say I'll hand over to my colleagues now from E Y in Thailand to take us through um, the rest of the session. But so do have a good day. I'm around all morning, so please, all day, so please do come and speak to me if you'd like to during the day. So thank you and good morning.